ก็โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมอยู่ในเกม Roblox ในที่มีชื่อว่า Forsaken กันนะครับผม
ย่าวันนี้ Forsaken อัปเดต
yeah
Slasher มานะฮะ
ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกัน Forsaken อัปเดตตัวละครใหม่อย่าง Slasher มาครับผมแทนที่เจสันของเราที่hitbox ใหญ่เท่าบ้าน ก็
เออใช่ แล้วก็เพิ่มมา skin มหาศาล
ที่มหาศาลครับผม เอาละ เราก็ มาในวันนี้ มาทักทายกันดีกว่า ก็มีมากับ manager ผมคนเดิม
ECN นั่นเอง
แล้วก็
อือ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 
คนนี้don't fucking care อย่าไปสนเลย คนนี้ใครครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อชิเทียผม
อืม
หรือไปเกมหรือไปเกมมันตกไม่ได้
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
skin
ก็เดี๋ยวก่อนครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกัน ผมขออธิบายตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Forsaken ในวันนี้เลยนั่นคือ Slasher ครับผม คือตัวละครที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Forsaken ในวันนี้เลยในวันที่ผมนั้นอัดคลิปอยู่ณตอนนี้ ซึ่งมาแทนตัวละครอย่างเจสันครับผม ซึ่งใส่ที่การเอาเจสันออกไปนั่นก็คือปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์ครับผม เพราะว่าเจสันนั้นมาจากหนังที่ชื่อว่า Friday the 13 ซึ่งทุกคนก็จะรู้ว่าลิขสิทธิ์หนังมันแรงขนาดไหน เขาก็ต้องทำการจำใจเปลี่ยนจากเจสันเป็น Slasher ครับผม ความแตกต่างระหว่าง Slasher กับเจสันนั้นแตกต่างกันยังไง ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากขนาดนั้นครับผม เว้นแต่เรื่องดีไซน์กับภาพ skill UI เฉยๆครับผม ก็ยังคงเป็นท่าของเจสันเหมือนเดิมครับผม แต่เปลี่ยนจากเจสันเป็น Slasher แทนครับผม Slasher มาแทนเจสัน ซึ่งใครมีเจสันอยู่แล้วก็แจกฟรี แล้วถ้าใครมี Milestone แบบ
ซี
Milestone 4พวกนั้นก็ยังเป็น Slasher นะฮะ ก็จะไม่เสีย milestone ไปจากไหน
ดาว
ถือเป็นเรื่องดี
ซีเคซื้อ skin วาลิตี้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวนะ Vanity Slasher เหรอ
ใช่1,000 บาทโคตรโคตรดีเลยกูเห็นมาละ
ว้าปึ้ม
ของดีเว้ย
<laughs> ซื้อเว้ยซื้อครับ
ตังซีเคหายไป1,000
อะไรวะน่ะ
<laughs> หายไป1,000
ว่ะ
อุ้ย นี่ครับ เขาเปิดตัวในการเล่น Slasher Milestone 4
ผมอยากทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงโคตรเท่เลย
โอ้โห เห็นมาแต่ไกล อ่ะ เอายืนหน่อยดิ ยืนหน่อย นี่
ตาน่ะ
โอ้โห โอเค นี่พอ
เอากูตีแม่ง
โอ้โห hitbox ก็ยังเหมือนเดิม เออ
คิดว่าก็ยังไกลเหมือนเดิมนะฮะเจสันของเรา
ใช่ เออ Slasher ของเรา
อือ อืออืออือไอ้ว่าแต่เซิร์ฟมัน ping ๆหรือเปล่า
เออ เรียบร้อยโดนยิง
ทำไมมันดู ping ๆอย่างวะ
อืม
เฮ้ยนี่มึงจะหลูบกูตรงนี้จริงดิ
เอ้ย
กูไม่น่าตีเลย
ทนด้วย ทนด้วย <laughs> ทำไมจะวะ
ไม่ไหวแล้วซีเคมาดีดิมาดีดิ
เฮ้ยอย่าดิวะอย่าดิเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนผมอยู่ไหน
I don't care
คุณตีครับอยู่คุณทีอยู่ไหน
อะไรวะน่ะ อ๋ออยู่โอ้ What are you doing bro ทำอะไรกันวะน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
แบบ
พวกคนดูชิวๆนะ
เออต่อความเคารพต่อหน้าเอาความเคารพต่อหน้าเอ้ยเอ้ย
แอนิเมชันไง
เอ้ย เอ้ยแอนิเมชันใหม่เฮ้ย นะครับ
กูเห็นคนอื่นแบบวับวับได้อะตอนนี้เป็นไรไม่รู้
นะครับตอนนี้ครับคุณทีเขาเป็น เชนพันชีฮะ
จ้า
อืม
มาดูพี่ slasher ของเรากันต่อดีกว่าครับผม เราต้องอวยเขานะฮะใครได้ slasher มาเราต้องอวย
Don't touch me Don't touch me
ตอนนั้น
อุ้ยอ่ะ
เย้ thank you
เย้ น่าไล่เชียร์ตุ๊กตาต่อ มาดิตุ๊กตาวายตุ๊กตาควาย
หัวหลุดเลย
เลย
มานี่
เกตซ่อนอยู่เกตกำลัง stealth เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเซเลสกี้เซเลสกี้ไอการ์ตูนหน้าเปลี่ยนหน้าไอ
ตาบอด
rework ปะแบบมันหน้ามันเปลี่ยนตอนโดนฟันอะ
ใช่มัน rework ก็เอามึงกล้าหลบท่าบีเฮดกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลย เอาเฮ้ยทีมเวิร์กดีจัดเลย
เย้
combo
easy
ทีมเวิร์กดีจัด
มาเป็น combo เลย
ซีบีเขาจะรอดไหมครับซีบีคนนี้ slasher มาสโตน4คนนี้เขาจะสามารถฆ่าคนที่ครบได้ไหม และเนี่ยผมต่อเวลาอีกนิดนึงโอ้โห
โอ้ย เรียบเรียบร้อย
เรียบร้อยตอนนี้เหลือเกตคนสุดท้าย
ลาดเกตเดี๋ยวลาดเกต
The Last Gate ของจริงแถมเป็นพลทหารด้วย
โอ้ย
เนี่ยคนเนี้ยลูกกับอีซีนทั้งวันน่ะเอาดิ อ้าวทำความเคารพ
เรียบร้อย
ทำความเคารพ
ทำความเคารพมันไอตรงนี้เขาควรลบออกนะไม่กูได้ทั้งวันเลย เอาพุ่งหลบแบบนี้จบครับ
จบครับจบ
อ๋ออะไร การจู้นี่มันอะไรนะ
สับขาหลอกสับขาหลอก
เอ้ สับขาหลอก หักขาหลอก
สับขาหลอก
ไม่รอด
ไม่ใช่แค่สับขาหรอกหักขาเฮ้ย เรียบร้อย
ไม่
เดี๋ยวซีเคกูเวล113
เฮ้ยเฮ้ย
เลยไม่ได้ดู
ชิว ชิวอุ้ย
เอ้ย
ของด
เอ้ยของใหม่ของใหม่
ี ของโคตรดี
อ๋อ
ว่าแต่มันเล่นยังไงน้องหอมันเล่นยังไงนะ
โล
ไอ้ไรเชือด
ตัดไข่ทุกคน
กูได้ยินเสียงเพลงซาวๆมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ยสับเสีย XP เลยเหรอ
โอ้ยคุณเก็ตชิงวูดมันผมต่อยไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบ
ลุมกันเพลิน
มานี่มามานี่มามานี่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 
แสบแสบ
โอ้ยไอ้เจ๊คนนี้มันจะลูบอย่างนี้ทั้งมันจะลูบแบบวนๆอย่างนี้แหละ
เอ๊ะคุณขอดู skin หน่อยนี่ นี่ว้าวของโคตรดี ไปแล้ว
โอเคปาร์ตี้ต่อ
ไปละ
กูแพ้พลังเจสันวันนิตี้เหรอไปแล้วอ่ะ
โอเค
ไม่โดน
ทางนี้
เล่าเล่าพิน
เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
มองทางนี้
ไม่
มองทางนี้ แบบอาจารย์ยังมันเตโมมึงไม่ใช่อาจารย์ยังมันเตโมกูมึงไม่ผมขาวเว้ย บอกเอ้ยเอาไอ้เดี๋ยวกูตายข้างบนทำไมกูคอขาดด้านล่าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกไป เอา
Legend never die อุ้ย skin ใหม่
พี่เซแล้วแถบกูกลายเป็นผู้หญิงจริงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหน เฮ้ยเฮ้ของจริง
อะไรอ่ะ
แท็บ S S a girl
แถบกูมีเอวแล้วเนี่ย
แท็บมีเอวแล้ว
อ่ะฮะจอห์นโดเหรอ
ไอ้
ทำไมจอห์นโดเป็นงั้นอ่ะ
ยี่กดผิด กดผิด
ทำไรอ่ะ
เอ้ยจอห์นโดมันเอียงหน้าจอกันวะน่ะวันหนึ่งกูต้องหนีละ
ทำไมจอห์นโดมันเขียวมันเหมือนวันอีกเลยวะ
skin ใหม่ไง
ไอ้เหี้ย skin ไม่โคตรวันอีกอ่ะดูกากกว่าเพื่อนๆมันวะ
แบ็คแฟช
แบ็คแฟตโหดๆเอาใครโดนระเบิด subspace กู killer ใช่ไหม
killer แป๊บกูต้องลากมันมาโดน
อุ้ย
มันมาโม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 
โอ้โหเรียกเป็นหมาเลย
เอออีกรอบไปคุณกูเซนอีกรอบ
เอาซีเคแบ็คแฟต
มานี่มามันลิงกูมา โอ้โห แบบกูต้องมาหาแท็บให้ได้
อะไรใครโดนอะไรอะ
เย็บมาดิ เออโอ้ยชิต่อยไม่โดนว้า
เพื่อนบอกทางนี้
สวย
เอา ใครโดนวะน่ะ
ไม่รู้อะ ครับ
ครับ
เอามาโดนที่แถบวายกู
ไปครับ
เก็บเขายังชั่ว โอ้ยโอ้ยรู้ทันคนกูชน
ไอ้เหี้ยจิบ
แล้วชนแล้วหนี ไม่หนีอะไรเงี้ย
อัปเดตใหม่ใครๆก็อยากเห็น นี่ไอ้เฮียแก
แล้วเด็กแม่ใครเขาอยากเห็น slasher vanity ไม่ใช่ vanity slasher โอ้ยเหี้ย
ยังติดปากอยู่
เอ
ยังไม่ลืมเรียน
อ มึงตีกูแพรรี่ใครไปดูเซกาวะนะ โอ้มันดูกี่ขอบคุณ ดูเซกาสิงโตโฮ
ไม่รู้ วับ แถบไม้
เพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อน โดนไล่ไปเลย
พี่เจอวิ่งไปหาแถบกูเร็ว
แป๊บช่วยเพื่อนก่อน โอ้ย
รอดไหม
เพื่อนบายบาย ว้า
ทางนี้ทางนี้
คุณทีด้านหลังคุณด้านหลัง มาคุณมองทางนี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จะบุ้ม เรียบร้อยครับโดนคุคุเซนไปอีกหนึ่งหมัดครับผมโมเจสันหน้าแหกแล้วเนี่ย
เสียวๆเลย
ชิบหายละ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  จุกหลบเจสัน
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ซีเคว่ากูเจสันในระหว่างที่กูกำลังใช้แท็บไว
กูต่อยกูบล็อกไม่ได้มันไม่ตีกูเลยแบบเอาละเดินชนเดินชนแล้วก็กด มันไม่ตีกูสักทีไง
เก็ต โน
โอ้ยชิด
โอ๊ย
โอซีเคโน
เอ้ย
โคคุเซนรอบเท่าไหร่ละ
เอาคืนแล้วที่500ขอบคุณอ่ะ
ผมไม่นะ
ไม่นะแต่กูก็ได้เลือดมาแล้วกูไปแล้ว ไอ้โบรจะเลี้ยงใคร
เอีย
โอ้โห XP 240เลยเหรอ
คุ้มคุ้มอิ่มอิ่ม
VIP กูมาแล้ว
โคตรเท่
ทริปแม่งไอ้เหี้ยเท้ากูยังใหญ่เหมือนเดิม
เฮ้ยอีเซียขอดูเท้าหน่อยอย่าเพิ่งดีกูนะ เฮ้ยไอ้ตรงไหนก็เดินมาไอ้ชิวเดินจะมา
เอ้ยแล้วผมไปอยู่ไหนเนี่ยเลเกอร์ผมปะตัวเข้าใหม่ละ
อืม
Your position in line
พีวี แรกแรก
โอ้ยเสียงเขาเริ่มไปแล้วเว้ย
เน็ตหาย
กวนเม็ดเขาน่าจะไม่โหลดว่ะ
อืมน่าจริง
โอ้เฮียละ เจสัน VIP เจสัน
ไง
<laughs> ก่อน เฮ้ยกูต้องหนีให้ก่อนก่อนตายกูต้องร้องเพลงนั้นเว้ย
ตีธรรมดาก็ได้
เฮ้ยก่อนตายอีเซน อีเซน ก่อนตาย ไม่ชิวก็จะมาชิวที่โฟ
เนี่ย แม่งแล้วตอนนี้เจสันแม่งดูเด่นสุดเลยเนี่ยทำไมวะ
เด่นเว้ยว่าใครๆก็ชอบ นี่ดู detail
ไอ้ slasher แม่งเด่นขึ้นหายเลยไอ้โปรไฟล์มันเนี่ย
ดู detail นะครับ เยี่ยมครับแล้วเราก็จะไปไล่กันเราก็ไปไล่กันดีกว่าเฮ้ย UI skill ก็เปลี่ยน เจ๋ง
Slasher มันเป็นเบคอนทำให้ตัวของเกสเรานั้น ไอ้ นึกถึง อดีตนะครับทำให้มีแอนิเมชันพิเศษ
โอ้ย
จุบ จุบ
เรียบร้อยอือ
ผม
เอา
อันนี้ขอเป็นแถบรับสงบหนึ่งตานะ
เอา จุ๊บจุ๊บเรียบร้อย
แถบรักสงบ
อ้า
โอ้ยซีเคโดนซับกระเทเอา <laughs> แต่อย่าโดนทุกอย่าง
กูโดนแถวด้วยกูภาพมืดเลยอะ
แม่งไอ แสบตามัน
โอ้โหเยอะ
จุบ จุบจุบ โอเค งี้น่าจะได้ที่เหลือก็นั่งทำ generator ต่อละ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ร้องไห้
เอาเกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้
เกิดอะไรขึ้นนะซีเคกูงง
กูฆ่าผมฆ่าคุณทีไป
วาย มึงโดนอีกแล้วอ่ะ
เออ มองไม่เห็นจริง
เฮ้ยนี่คือกูวางดักอนาคตมึงอะ
เอออนาคตกูอะ
วับ ชุบ ฮอ วางไว้ตรงนี้แล้วก็วิ่งไปหา generator ทำต่อเลยกัน
กูกลัวการด่าอนาคตมึงว่ะอีเซน
กูบอกให้ก่อนตอนนี้มึงเดินไปไม่มี
เดี๋ยว
เชียร์สโลเนต มึงจะหลุดกูทั้งเกมเลยเหรอ วะ
โดนตบอ่ะ
กูโดนต่อย ไล่ให้สุดไล่ให้สุด
เอาบักห่า
นะ
แสบตานิดหน่อยนะ
เฮ้ยไม่แค่แสบนี่มืดจัดเลยตากูเนี่ย
โอ้โหอะไรวะน่ะ
คอมโบ
โอเค
อ๋อ
เกือบ มันยังไม่ระเบิด แต่ตอนนี้ระเบิดแล้ว
อ่านอะ
เรโทรมาแล้ว
นะเลโทสีฟ้าคุณทีคุณเอา skin นี้มาเลย
skin อ่อแดงเงี้ย
อ๋อเนี่ยเงี้ย อยู่กันครับอยู่กันครับอยู่กันครับเจสแลชใช่ครับอยู่ไหนครับ อยู่กันครับผมขอดูดีไซน์หน่อยนี่ เนี่ยมีความเป็นบิดนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ชน
เอา จะแล้วเชื่อ
เออสแลชเชอร์
ไทเกอร์ผมมีอะไรจะบอกด้วยแหละ
ว่า
skill ผมหายผมกดอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องให้แต่
เราบั๊กโทรศัพท์นี่หว่านั่นนะ บั๊กในโทรศัพท์
แนวตั้งใช่ไหม
บั๊กอะไรไม่รู้ไม่มี skill
โอ้กดเร็วเกิน อ้าวดีมิด
ผมจะทนเล่นแนวตั้งแล้วกัน
เล่นแนวตั้งเลย
ย่า
I get so craving โอ้ดีมิดอุ้ย ติด
ทำไมมันน่ากลัววะคุณ
โหดนะเว้ยถ้าแบบสมมติเล่นแนวตั้งแนวนอนก็สบาย
โอ้ยโอ้ย
เอายิง ไม่โดนเฉยเลยคุณ
37แล้วอีเซนใกล้ครึ่งทางของไมสโตน2 I can't stop getting
อืม สวย
มานี่มาสแลชเชอร์ครับ ผมภูมิใจ ขึ้นมา เออ ไม่มีอะไรหรอก
ขึ้นแล้วโดนเต็มๆเลย รถเชงกูยิงอะไรวะเนี่ย
ไม่ทันนะ
อ๋อไม่ทันโอเคจบแล้ว
จบแล้ว อืม
โอ้ย
มาครับ เจสนะครับ 1x Hack Lord
I must be the reason why
เซเลสกี้ เฮ้ยเพลงเปลี่ยนเฮ้ยเพลงเปลี่ยน
เนี่ยเพลง ปกติจะเป็นเพลงไอดอล เพลงยังไม่ได้ฟังแบบเต็มๆ
เบรก
ปุ๊บ แต่ขอฟังหน่อยครับ
เจม
เยี่ยมใช้ได้นะ เพลงไม่ได้แย่เลย
ไป
เพลงสไตล์ลิบัสก็ประมาณเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับบล็อกครับ อุ้ยต่อยไม่โดนไปแล้วนี่นะครับ
ฟัง อันนี้ต้องคัดออก
อ่ะเอ้ยแมตช์ใหม่แมตช์ใหม่ไม่ต้องคัดไม่ต้องคัด นี่
แมปอันนี้รีใหม่
โอ้ยเชียรู้ทัน
ด่านแจ๊ส
ไปเลยอ่ะ
แบบ
มาจะมาทัวร์แมตช์กันนะครับแล้วก็เราก็จะโดน slasher ไล่
ไล่กระทืบ อย่างน่าสงสาร
โอ้ย กะระยะผิดนิดหน่อย
ขอบคุณที่ตีไล่ผมมาครับ
ว่าวางแถบตรงนี้แล้วกันนะ
โอ้ย จะเอาทุกเม็ดใช่ไหม ใช่โอเคโอเค โอเคแก้ตัว
มารอบแก้ตัว
รอบแก้ตัวกูต้องซ่อนนะ
ใครคือ
แป๊บนะรอบแก้ตัว เพราะฉะนั้นทุกคนผมไม่ได้จะให้ทุกคนนั้นไปตายแทนผมแต่เพื่อคอนเทนต์
โอเค
ตอนนี้ปั่นอย่างไว ปั่นเครื่องไฟอย่างไว เร็วเฟรมไคเซอร์
แม่ง ตอนนี้คือเปิดโปรแกรมแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
รอบนี้ต้องหนีจริงจังนะเว้ยไอเขาไม่ใช่กูไม่ได้ปานีเขาไม่ได้ปานีเหมือน
ครับ ก็
ตานี้ไม่ใช่กูนะเว้ย
อย่างที่คนดูได้เห็นนะว่าผมคือผมนั้นอัดไปแล้วตอนที่ผมนั้นเป็นเทสกี้ฮับโบเคนไปแล้วรอบนึงแต่โปรแกรมมันนั้นหยุดตัวเองผมก็ต้องมาอัดใหม่
เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
จอมติดครับบอกเลย
เพื่อคอนเทนต์ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่
มาแล้ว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 
มันไม่ไฮไลท์เอาลืมไปก็เปิดระยะน้อย
โอเค อยู่ไหนวะนี่กำลังวิ่งไปนะครับ
นี่ไง โอ้เกือบ อุ้ยไม่โดน
เล่นจนกว่าจะถึงเพลงกว่าจะถึงท่อนฮุก เล่นไปเรื่อย
โอ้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 
ๆนี่วิ่งทันจิโร่วิ่งอ๋อไม่ใช่
อ้าวมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
อย่า โอ้ยเฮ้ย
ไม่
no ไอ้เหี้ย
โอ้โห กระเด็นเลย
เอาตายเลย
เอาแล้วทุกคนก็สลับคลิปนี้มาขอจบคลิปนี้ไปมีเท่านี้ก่อนนะครับผมเป็นไงกันบ้างกับอัปเดตใหม่ Forsaken ในวันนี้ผมก็ ขอทุกคนเล่น Forsaken ให้มีความสุขกับอัปเดตใหม่ครับผมสำหรับคลิปขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ดีกว่าผมใครที่ชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe กันด้วยผมบ๊ายบาย เอาโอเคก็เอาก็
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ย
มานะฮะ มาดูกัน CK ชนะได้ไหม ยิงได้ไปหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้
ฟัก
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
เกลียดโหดเกลียดโหดเกลียด เออ
มันโดนได้ไงวะโอ้ยเชี่ย เอาโท
เยี่ยม
ได้เอาโทเฮีย
เยี่ยม
CK ที่ยืนนิ่งนี่เอง